ปิดกล้องกิน ข้าวส
Skype Skype
อ่าอ่าคล้ายๆคนแถ
กายใช่ไม่มีเวลา
<laughs>
วนี้นะถ้าคุณผู้ชม
ส่งดอกไม้โทรศัพท์ในชีวิตจริงเป็นแบบนี้ป่ะคะ
เออผม
มีเวลาไหมครับชีวิตจริง
ผมว่าถ้าในชีวิตจริง
ตอนจีบสาวถ้าเป็นอย่างนี้คง
ผมว่าในชีวิตจริงถ้าใครเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับ ก็สมควรที่จะอยู่คนเดียวมาตลอดชีวิตดี <laughs> นะครับ
ค่ะ
ลองดูนะครับตอนนี้มีคุณผู้ชมมาโฟนอินครับ
มีสายโฟนอินนะคะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณอะไรครับ
ค่ะดวงตาค่ะ
คุณดวงตานะครับ
คุณดวงตานะคะ
ค่ะ
ทักทายกับพี่จิ๊บได้เลยครับ
โอ้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณจิ๊บ
สวัสดีครับ คุณดวงตาครับครับ
ค่ะ ติดตามผลงานของจิ๊บมาตั้งแต่อยู่วงแกนเอ็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อื ม
วงพลอยใช่ไหมคะ
ครับผมใช่
ครับ
ค่ะ
ครับครับขอบพระคุณมากๆครับ
ค่ะ ค่ะก็รู้สึกว่าเอ๊ะทานข้าวกับอะไรคะทำไมถึงได้หล่ออยู่ตลอดเลย
โอ้โห
อ๋อครับทาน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 โจ๊กย่อยง่ายของคุณหมอนะครับ
<laughs>
<laughs>
<laughs> นะครับ
ค่ะ
ครับผมครับก็ขอขอบพระคุณมากๆครับครับ ที่นะฮะได้ได้กรุณาติดตามมานะครับครับ
ที่ติดตาม จะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวก่อนจะจากกันเนี่ยต้องร้องเพลงเอลวิสให้ฟังสักเพลงหนึ่งนะ
โอ้
โอ
โอ้
คะ
้
ย
ครับครับ
สักหน่อยหนึ่งก็ได้ค่ะเพราะว่าแบบติดตามตลอดนะคะ
ครับ
อ่า
ค่ะ
ผมครับ
เอาให้คุณดวงตาได้สบายใจนะครับร้องสักเพลงนะครับพี่จิ๊บครับอีกอีก
ค่ะ
ขอบพระคุณ
อีกเพลงอีก
เพลงหนึ่งนะครับ
มากครับ
เพลง
ได้ครับงั้นขออนุญาตเอา
เตรียมเต้นนะพี่หมอ
ท่อนสั้นๆ นะครับ ของเพลงที่มีความหมายดีๆแล้วก็เหมาะกับ
อ่าอ่าอ่าเอาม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 า
อ่า
ค่ะ
บรรยากาศวันอาทิตย์นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ช้าๆเพลงช้าๆนะครับเพลงนี้เชื่อว่าคุณดวงตารู้จักอยู่แล้วนะครับ
ช้าๆครับ ครับ
ค่ะ
ชื่อว่าเพลง Can't Help Falling in Love
โอ้โห
นะครับ
โอ้โห
ถูกใจมากเลยค่ะ
เอาปรบมือหน่อยคุณดวงตาปรบมือก่อน
นะครับ
คุณดวงตาเต้นไปได้ด้วย
ค่ะ
เต้นด้วยได้
เลยนะคะ
เพลง
เอ้ยเพลงช้า
ค่ะ
ช้าเพลงช้านะครับ
นะจะยุ้ยจ๋า
ก็โยกเบา
จากภาพยนตร์เรื่อง Blue Hawaii นะครับครับ
โยกเบาอ่าลองดูครับ
ค่ะเอ่อต้องเรียนให้น้องทั้งสองทราบด้วยนะคะว่าชอบรายการนี้มากๆเลยค่ะมีประโยชน์
ครับ โอ้ ขอบพระคุณมากครับ
แล้วก็แขกรับเชิญเนี่ยอื้อหือเด็ดทุกท่านเลยค่ะ
ๆโอ้ย
โดย
ขอบพระคุณ
ขอบพระคุณ
เฉพาะ
มากครับ
ค่ะ
คุณจิ๊บวันนี้นะถูกใจที่สุด
ขอบพระคุณมาก
เออ
เลย
ๆโอ้ครับ
อ่าพี่จิ๊บ
เป็นพระคุณอย่างยิ่งครับ
ถูกใจต้องร้องเพลงครับ
นะครับ
ค่ะ
ร้องเพลงเลยครับ
ได้ครับก็
ขอบพระคุณนะคะยังไงขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ได้ครับขอบพระคุณครับ
แล้วเดี๋ยวเรามอบหนังสือโรงพยาบาลธรรมชาติให้ไปด้วยนะครับ
อ่าค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับเดี๋ยวก่อนวางสายฟังเพลงก่อนนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณนะ
ได้ครับ
ครับผม
คะค่ะ
ครับก็มอบมอบ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะถูกใจ
มอบให้คุณคุณดวงตานะครับแล้วก็แฟนๆ
ค่ะ
คุณผู้ชมด้วย
ที่กำลังชมรายการอยู่นะครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณจิ๊บสวัสดีนะคะ
ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับครับครับเดี๋ยวคงจะคอยฟังอยู่ทางหน้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าครับ
จอนะครับ
มาเลยครับ
Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you
โอ้โห
ขอบพระคุณครับ
Falling in love
ขนลุกเลยพี่หมอ
Falling in love with คุณดวงตานะครับ
<laughs> คุณดวงตา
<laughs> พี่จิ๊บเสียง
ครับ
อืม
ดีอย่างนี้นะครับ คืองานก็ผ่านมาหลายแบบแล้ว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหนัง เมื่อเมื่อสักครู่พูดถึงหนังแล้วเออเดี๋ยวปีหน้ามีเรื่องอะไรนะครับ
งานบันเทิงนะครับครับตอนนี้
ปีหน้ามีหนังอะไรอีก
ครับก็เพิ่งถ่ายทำกันจบไปนะครับเป็นภาพยนตร์ของสามมงคลฟิล์มครับเรื่องอันธพาล
ครับ
อืม
นะครับก็เป็นหนังน่าสนใจเพราะว่า
อันธพาล ครับ
กำกับโดยคุณโขมก้องเกียรตินะครับซึ่งเป็นผู้กำกับมือรางวัลซึ่งได้รางวัลมาหลายที่แล้วนะฮะจากจากทางยุโรปนะฮะ
เยอะแยะ ครับ
เคยกำกับเรื่องเฉือนเรื่องชัยยาเนี่ยนะครับครับ
โอ้ ดังๆทั้งนั้นเลย
ครับก็ภาพผมผมผมเรียกผมเรียกเขาว่าเป็นเควินติน ตารันติโนหรือจอห์นวูเมืองไทยเลยทีเดียว
อ๋อจอห์นวูเลยนะฮะ
นะครับก็ทำภาพออกมาได้สวยมากๆก็เล่นกับคุณน้อยวงพลูครับแล้วก็น้อง
ครับ
อืม
เต๋าสมชาย
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีชื่อน้องตรีซึ่งเป็นนางเอกใหม่น่ารักมากๆเป็นหลานสาวคุณเพชรราชวราช
อืม อ๋อครับ
อืมค่ะ
เพิ่งจะเป็นนางเอกภาพยนตร์เรื่องคนโขนไป
สวยๆเหมือนกัน ครับ
อ่า
ครับแล้วก็จะมีดาราใหม่อีกเอ่อเอ่อเข้ามาร่วมคับคั่งเลยทีเดียว
อืม
นะครับ
นะ
แล้วก็อ่ะพอพูดถึงหนังแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่าต่อไปก็เป็นละคร ละครที่พี่จิ๊บเคยเล่น น้องยุ้ยเคยดูเรื่องนี้ไหม สามหนุ่มสามมุม มารับเชิญด้วย
อ่าเคยดูเคยดูค่ะสามหนุ่มสามมุม
อ่า
ครับ
ตอนนั้นนะครับ
ส่วนมากจะเล่นละครอะไรที่เป็นสามหนุ่มสาม character อ่ะ
เออ สาม character <laughs> ตอนนั้นเป็นอะไรกับพี่เอก
อันนี้
พี่ทศพี่พีครับเนี่ย
อันนี้มุมป้าน
นี่
มุมป้าน
นะครับก็ช่วงนั้นก็ก็ในในส่วนตัวก็สนิทสนมนับถือกันอยู่กับทางพี่บอยถกลเกียรตินะ
ครับ
อืม
ครับก็จริงๆมีโอกาสจะได้ร่วมงานกันหลายครั้งหลายเรื่องเลยทีเดียวแต่ช่วงนั้นเนี่ยด้วยการงานที่เราทำประจำอยู่นะครับก็ทำให้ไม่สามารถที่จะมารับตรงนี้ได้เต็มตัว
ครับ อืม
ก็จะมาในลักษณะของรับเชิญบ้างนะครับแล้วก็มาในลักษณะของช่วงที่สั้นๆซึ่งเราสามารถที่จะปรับเวลามาได้
อ๋อครับ
อืมค่ะ
นะครับก็ก็ได้ร่วมงานกันอยู่หลายครั้งทีเดียว
ครับ
นะครับจุดนัดฝัน
อ่า
สามหนุ่มสามมุมนะครับเพื่อเธอ
เพื่อเธอพี่แท่ง
อืม
นะครับก็เป็นเรื่องแรกของน้องแหม่มแคทลียานะครับก็
ด้วย อืมครับ
จะจะโผล่โผล่อย่างนี้แหละครับในส่วนของแต่ว่าช่วงนั้นจะเป็นของ Exact นะครับที่เราจะได้
ครับ
อ่า
ร่วมงานเยอะหน่อยแต่ว่าช่วงนี้ก็กำลังกำลังมีใครทำอยู่นะครับ
ครับ
กับทางช่องเจ็ด
เรื่องอะไรบอกได้หรือยังครับ
นะครับ
อันนี้
เดี๋ยวไว้คอยปีหน้าจะ on air
ได้ on air ปีหน้า
อ่าค่ะ
นะครับครับตอนนี้ผมคิดว่าชื่อเขาอาจจะยังไม่ได้สรุปมาเป็นทางการนะครับ
ช่องเจ็ด อ๋อครับ แล้วมีพระเอกนางเอกท่านไหนเอ่ยที่ได้ร่วมงานกันครับ กับทางช่องเจ็ด
ก็ตอนนี้
ที่ไปถ่ายทำ
เรื่องหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นน้องเป็นน้องอ้วนรังสิตกับน้อง
อ๋อครับ
อืม
แตงโมภัทรธิดานะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยผมเข้าใจว่ากำลังสรุปกันอยู่
อืม อ๋อครับ
อ๋อค่ะ
ครับครับก็
ถ้าเกิดสมมติผู้จัดว่างนะครับ เชิญหมอกอล์ฟไปเล่นด้วยก็ได้นะครับ
เรียนเชิญเลย
<laughs> ไม่ใช่นะครับ
นี่นะครับ เหมาะมากเลยฮะ
แล้วก็
<laughs> งาน
ฮะ
<laughs> พี่จิ๊บ
หลายอย่างพี่จิ๊บทำงานหลายอย่างมากเลยครับ
ค่ะเคยเป็นไส้ติ่งอักเสบไหมคะ
ยังไม่เคยเลยแล้วก็คิดว่าโชคดีที่ไม่เป็นเมื่อกี้นี่ตอนที่คุณหมอ
อืมค่ะ
อ่าอ่า
กอล์ฟนั่งพูดบรรยายอาการเนี่ยแบบผมนั่งวัดตามเลยนะฮะว่าจากเอวเอวเท่านี้กี่นิ้วหนึ่งในสามว่าเป็นเส้นตรงมาเท่านี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่เราก็ไม่ทราบว่าน้ำจะเกิดขึ้นกับ
ครับ
อืม
เราได้เมื่อไหร่นะ
ใช่
ค่ะ
ครับ
ครับ
สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยนะครับก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องใช้ความ ระมัดระวังคอยสังเกต
ระวัง
เอาไว้ตลอดเพราะว่าไม่งั้น
สังเกตลำไส้ตัวเองเนาะ
ใช่ไม่งั้นปัญหาอาจจะจากเล็กกลายเป็นใหญ่โดยเราไม่รู้ตัวก็ได้
อืม อ่า
อย่างนั้นต้องเข้าคำถามนี้เลยครับพี่จิ๊บดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองไงให้
ครับ
อืม
สดใสอยู่สม่ำเสมอครับ
ครับของผมก็คิดว่าก็คงเป็นไปตามตามช่วงวัยที่เหมาะสมนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับก็มาถึง โค้งนี้แล้วเนี่ยนะฮะก็จริงๆสรุปให้กับตัวเองง่ายๆนะครับก็แค่ ไม่กี่ข้อนะครับ
ยังไงบ้างครับ
ก็คือ สุขภาพกายกับสุขภาพจิต
ครับ
นะครับสุขภาพกายนี่ก็แน่นอนครับก็หนึ่งต้องเอ่อ เรื่องการรับประทานนะครับการที่
ครับ
ค่ะ
จะเอาอะไรใส่เข้าไปในร่างกายเราเนี่ยนะฮะอย่างสมัยก่อนเคยเป็นคนทานที่เรียกว่าไม่บรรยะบรรยังหรือว่าไม่ค่อยคิดเท่าไหร่เนี่ยก็เดี๋ยวนี้ต้องระวังมากขึ้นนะครับอาจจะเน้นปลาเน้นผัก
อ่า
อือฮึ
นะครับลดแป้งอะไรลงเนี่ยนะครับแล้วก็ทานให้ตรงเวลาทานให้ตามมื้อนะครับ สองคือการพักผ่อน
พักผ่อนให้เพียงพอ
นะครับอันนี้สำคัญจริงๆนะครับอย่าไปคิดว่าร่างกายเราเนี่ยโอ้โหแบบแหมเป็นของเราใช้ยังไงก็ได้เนี่ยอันนี้เป็นความคิดที่ผมคิดว่า
อืม
ผิดมาก
ไม่ถูกนะฮะเพราะว่าคงต้องมีเวลาให้เขาพักผ่อนซ่อมแซมเหมือนเครื่องจักรเช่นเดียวกันนะก็นอน
ค่ะ อืม
ใช่
ให้พอ เจ็ดแปด ชั่วโมงต่อวันนี่นะครับ แล้วก็ข้อสามสำคัญมากๆก็คือเรื่องการออกกำลัง
อ่า
ครับ
นะเขาบอกกีฬาเป็นยาวิเศษนี่เรื่องจริงเลยเพราะว่าถ้าหากว่าร่างกายแข็งแรงแล้วเนี่ยโอกาสที่โรคภัยไข้เจ็บจะมาเยี่ยมกรายเราเนี่ยก็จะน้อยลงไปตามสัดส่วน
ก็ถ้าเต้นเมื่อสักครู่ก็เอาไปออกได้
อืมนี่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ได้เลยเนี่ยวันนี้นะ
ได้เลย
<laughs> ได้
อ่าใช้
ขยับเข่า
แชร์กัน
ท่าบิดเอวนะคะ
ได้แล้ว
นะครับ
นอกจากเรื่องของสุขภาพกายแล้วนะครับสุขภาพใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าอย่างนี้ครับช่วงนี้เนี่ยพี่น้องแฟนรายการของเราหลายท่านเนี่ยประสบภัยเรื่องของน้ำท่วมอยู่อยากให้พี่จิ๊บลองส่งกำลังใจหล่อๆเท่ๆของพี่จิ๊บนี่ไปให้คุณผู้ชม
แล้ว ครับ ครับ
อ่าค่ะ
ด้วยครับ
ครับก็จริงๆเป็นเรื่องที่ชาวไทยทั้งประเทศนะครับไม่ใช่แค่คนไทยนะครับคน
ครับ
ทั้งโลกเนี่ยเขาก็รับทราบข่าวเพราะเดี๋ยวนี้นะครับก็ข้อมูลข่าวสารก็ไปถึงกันเร็วก็ ผมเชื่อว่าในส่วนของอีกครึ่งประเทศที่เรายังไม่ต้องประสบกับทุกพิกภัย
ค่ะ
น้ำท่วมเนี่ยนะครับเราก็มีความเป็นห่วงกังวลนะครับมีความห่วงใยแล้วก็ ส่งจิตใจนะครับไปช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่อยู่แล้วเป็นพื้นฐานนะครับแต่ว่าในส่วนของ
ค่ะ
ของการกระทำที่เราทำได้เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็นการไป แจกของช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับของผมเองก็มีติดต่อมาหลายองค์กรแล้วนะครับแล้วก็การที่เราจะคือ
อืม
ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของ ฝ่ายบริหารอย่างเดียวแล้วแต่เป็นเรื่องปัญหาร่วมของทุกคนในชาตินะครับก็ต้องช่วยกันนะครับก็
ครับ
ในส่วน ของเรื่องเพลงเนี่ยตอนนี้เอ่อก็มีพี่ติ๊กชิโร่นะ
ค่ะ
ครับ
ครับกับเอ่อศิลปินอีกหลายท่านนะครับรวมผมด้วยเนี่ยนะครับตอนนี้เราก็เพิ่งจะเอ่ออัดเพลงกันมาอย่างเร่งด่วนนะครับก็ทุกอย่าง
ครับ
อืม
การกุศลหมดไม่มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเลยเนี่ยชื่อเพลงน้ำท่วมไม่มิดใจ
อืมอืม อืม
นะครับก็เอ่อมีหลายคนมาร่วมเลยคุณโจคุณก้องคุณแท่งคุณมอสนะฮะเอ่อมีกำลังอัดเสียงกันอยู่ก็น่าจะ
อืมค่ะ
ครับ
ปล่อยกันออกมาเร็วนี้นะครับเพื่อที่จะส่งกำลังใจให้กับ
ให้กับผู้ประสบ
เอ่อพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนะครับแล้วก็เอ่อ ขอส่งกำลังใจให้จริงๆนะครับอันนี้เป็นความทุกข์ที่เรารับรู้ร่วมกันนะครับแล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
สำคัญที่สุดเนี่ยขอให้ตั้งสติแล้วก็ใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งเอ่อไปเอ่อรู้สึกว่าทำให้เกิดความเครียดมากกังวลมากแล้วก็ เกิดภาวะซึมเศร้าตามมาเกิด
อืมค่ะ
ใช่
ภาวะที่รู้สึกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วชีวิตนี้ตามมาอย่างนี้อย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับขอให้มองในทางสดใสไว้ก่อนระดับน้ำหลายที่ก็กำลังเริ่ม
ค่ะ
กำลังเริ่ม
ลดลง
ค่ะ
คลี่คลายนะครับ
นะครับกำลังเริ่มคลี่คลายนะครับส่วนที่เอ่อยังที่ท่วมขังอยู่ยังที่เอ่อรู้สึกว่าหนักหนาสาหัสอยู่ก็ขอให้อดทน
อดทน
อาค่ะ
นะครับแล้วถ้ามีโอกาสเนี่ยผมคงจะได้ไปเอ่อลงไปพบกับเอ่อ หลายๆท่านในบางพื้นที่ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เอ่อคอยการจัดการเรื่องเรื่องคลิปที่จะไปเยี่ยมเยียนกันอยู่ครับ
เพราะว่าเรื่องร้ายๆนี่นะครับคุณผู้ชมจะอยู่ไม่นานครับ ถ้าเรามีกำลังใจนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรื่องร้ายจะเปลี่ยนเป็นเรื่องดี อย่าเพิ่งท้อแท้หรือหมดกำลังใจซะก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
สุขภาพกายไปแล้ว สุขภาพใจไปแล้ว สุขภาพผิวครับพี่พี่จิ๊บสุขภาพผิวเนี่ยนะครับหมอก๊อฟก็มีตัวหนึ่งแนะนำ
อาใช่ค่ะ
ครับ
นี่ครับเซรั่มตัวนี้ครับหรือในกระเช้านี่เลยทั้งกระเช้าเลยนะครับ
เซรั่มนวัตกรรมใหม่นะคะ
อ๋อ
นี่
นี่
ครับครับแหมนี่
เดี๋ยวขอยืมมือพี่
นะครับ
นี่แค่
จิ๊บหน่อยหลังมือ
แค่เห็นบรรจุภัณฑ์นี่ก็สวยมากๆแล้วอันนี้ใช้
ค่ะ สี
นะครับ
ใช้ฉีดหรือใช้อะไรครับโทษ
ทอง
ใช้ทาเลยนะครับเป็นเซรั่มน้ำใสนะครับคุณผู้ชม
นี่นะคะใช้ทานะคะ
ตัวเดียวนะครับ มีทั้งกระชับรูขุมขน ลบรอยเหี่ยวย่น
ค่ะ
อืม
ลบจุดฝ้ากระ ลบการเกิดสิวนะครับ
ซึมง่ายมากเลย
ใช่แล้วแล้วก็มีสารต้านอนุมูล
ครับ
ค่ะ
อิสระอีกนะครับ
อ๋อ
คือในตัวเดียว
ดีจังไร้สีไร้กลิ่น
ค่ะ
นะครับครบหมดเลย
ครับ
ไม่จำเป็นต้องไปทาหลายครีมละ ไม่จำเป็นต้องไปเลเซอร์
อืม
ไม่จำเป็นต้องไปฉีดกลูตาไทโอน
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเจ็บตัวอย่างอื่นนะครับ ทุกอย่างดีหมดแล้ว
อืม
ไม่จำเป็นต้องทำอย่างอื่นเลย
ไม่จำเป็นแค่ล้างหน้า
นะครับ
<laughs>
ให้สะอาดอย่างเดียว
นะครับแล้ว
แล้วก็ทาครีมไปหยด
ครับ
ก็ทาเซรั่ม
เดียว ค่ะ
หลังล้างหน้าเช้าเย็นนะ ครับ
one stop service
อื
one stop เลยครับ
ม
เพราะฉะนั้นนะครับ
<laughs> นะครับ
ถ้าใครอยากได้ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า นะครับ ก็จะเป็นโปรโมชั่นของดีสกินเขานะครับ
ค่ะ
หนึ่งขวด หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สอง ขวด สองพันห้าร้อย บาทนะครับใครที่โทรเข้ามาจากรายการคุณหมอสตอรี่ก็เดี๋ยวก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้
ค่ะ
ย้ำเบอร์กันอีกทีนะครับ
อืม
ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า นะครับ
ค่ะ
อ่า นะครับ
สวยมากๆนี่ก็นะฮะ
สวยมากนะครับ
อืม
แค่สีเอาไปวางในห้องหรือบนโต๊ะเครื่องแป้งนี่ก็เป็นเพิ่มสง่าราศีกับเจ้าของละ
ค่ะ
นะใช่ไหมครับ แล้วก็ทำให้ผิวดีง่ายๆในขั้นตอนเดียว
สีทองอร่ามเลย
ไม่จำเป็นต้องไปเจ็บตัว ไม่จำเป็นต้องไปหลายขั้นตอนด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ <clears throat>
ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับพี่จิ๊บ นี่ครับ หนังสือเล่มนี้ที่เรามอบให้พี่จิ๊บเหมือนกันนะครับหนังสือป่วย
ครับ
ป่วยได้หายเอง
ได้หายเองนะครับโรคง่ายๆนะครับที่คุณผู้ชมนะครับดูรายการเราแล้วนะครับ
อ๋อขอบพระคุณมาก
บางทีเนี่ยลืมเราก็เอาใส่ลงหนังสือให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ติดตามดูซิว่าเทคนิคต่างๆ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นดนตรี
ครับ
ค่ะ
ออกกำลังกาย
ครับ
กีฬา อาหารเสริมสมุนไพร โยคะธรรมะ
ค่ะ
หรือว่าอย่างอื่นต่างๆที่ดูแลร่างกายเราได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งยาแล้วก็ไม่ต้องผ่าตัดเนี่ย
ค่ะ
ดูแลตัวเองได้ยังไงนะครับลองหาอ่านได้ป่วยได้หายเองนะครับตอนนี้ยังอยู่ในงานที่ศูนย์สัป สัปดาห์หนังสือที่ศูนย์
แห่งชาติ
ค่ะที่ศูนย์
สิริกิติ์อยู่
ครับครับ
สิริกิติ์นะคะไปดูกันได้
ที่บูธพี สิบ นะครับแต่ถ้าเกิดหมดงานแล้วนะครับก็จะวางขายตามร้านทั่วไปนะครับมอบให้พี่จิ๊บด้วยครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับก๊อฟครับขอให้ขายดีๆเลยเป็นหนังสือที่มีประโยชน์กับผู้อ่าน
ขอบคุณครับ ครับผม แน่ สุดยอดครับ
ค่ะ
แน่นอนนะครับครับ
แล้วก็หมอก็เป็นตัวการ์ตูนด้วยนะ ทางทีมงานนี่เขาดีไซน์ดีมากเลยนะครับดูใส่เสื้อออกกำลังกายสิ
ค่ะ
น่ารักมาก
ค่ะ
ตัวจริงไม่เคยออกขนาดนี้เลยนะผมผมนี่ก็เด้งมากเลยนะคุณผู้ชม
อ่า
นะครับมีทานอาหารมีชวนไปขี่จักรยานด้วยนะครับ
อ่าสีสันสดใส
ทุกอย่าง
ครับ
นะคะ
ครบครบทุกกิจกรรมที่จะ
เหมือนสุขภาพของเรา
ที่จะสร้างเสริมสุขภาพให้กับคนเรา
ใช่ครับ
นะครับครับ
อ่ะช่วงท้ายของรายการแล้วพี่จิ๊บเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
ฝากทิ้งท้ายเรื่องผลงานดีกว่าครับ นอกจากหนังภาพยนตร์นะครับหนังก็มีหนังเรื่องใหม่ที่ชื่อเรื่องอะไรนะครับอีกทีหนึ่ง
อันธพาลครับ
ค่ะ
อันธพาลไม่ครองเมืองนะครับ
ครับ ครับ <laughs> เป็น คล้ายๆช่วงต่อมันหน่อยแต่ว่าจะลงไปในรายละเอียดของทางเชิงประวัติศาสตร์อย่างเจาะลึกนะครับ
อ๋อ ครับ
อืมค่ะ
เรื่องนี้ครับครับ
อ่าแล้วก็มีภาพเอ่อมีภาพยนตร์ไปแล้วก็มีละครด้วยละครนี่ก็เร็วๆนี้นะครับทางช่องเจ็ด
ครับ
เดี๋ยวคอยติดตามกันดูนะคะ
สองสองเรื่องช่องเจ็ดนะครับแล้วก็
อ่าแล้วนอกจากนั้นก็มีเพลงที่บอกว่าเพื่อกันเพื่อของเอ่อเรื่องของผู้ประสบอุทกภัยเลยนะครับ
ครับ ช่วยเหลือเรื่องน้ำท่วมนะครับตรงนี้แล้วก็จะ
อืม
ของคุณบอยโกศิยพงศ์นะครับกับ
อืม
กับโปรเจกต์ดีๆซึ่งจะรวมศิลปินมากมายหลายหลากเดี๋ยวคงจะได้ได้ฟังกัน
อืมเยี่ยมมาก
ค่ะ
นะครับ
เลยนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับทางรายการคุณหมอสตอรี่นะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับที่ได้แบบเชิญพี่ชายของผมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มาร่วมในรายการของเรานะครับขอบคุณพี่จิ๊บมากๆครับ
ขอบพระคุณมากครับก๊อฟครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
และที่ลืมไม่ได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกสายที่โฟนอินนะครับ
ยุ้ยครับขอบคุณครับครับ
ค่ะ
ขอบคุณเสื้อผ้าเท่ๆนะครับจากร้านมิกซี่นะครับที่ยูเนียนมอลล์ชั้น เอฟ สอง นะครับศูนย์
ค่ะ
แปด สาม แปด สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง หนึ่ง นะครับขอบคุณอาจารย์ใหญ่ครับ จาก สาม บี Scientific ครับ
โอเค
ค่ะ
ศูนย์ สอง สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ถึง สอง นะครับขอบคุณหนังสือป่วยได้หายเองโรงพยาบาลธรรมชาติแล้วก็รู้แบบเป็ดเก่งแบบปราชญ์จากสำนักพิมพ์
ค่ะ Think Good นะคะ
ติงกู๊ดครับผม น้องยุ้ยขอบคุณอะไรอีก
ป่วยได้หายเอง
ค่ะแล้วก็ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรน่ารักน่ารักนะคะ
อืม
จากร้าน Orange นะคะ บางรักบลาซ่านะคะ ข้างหลังโรบินสันบางรักค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเวลาแห่งความสนุกและก็สุขภาพเนี่ยหมดไปแล้วแต่ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเราจะกลับมาใหม่ในอาทิตย์หน้าเวลา
ค่ะ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ วันอาทิตย์นะคะ
ครับผม ครับผมสำหรับราย
มาพบกับรายการดีๆอย่างนี้นะคะ
รายการดีๆอย่างนี้นะครับคุณหมอสตอรี่นะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมติดตามแล้วเก็บเทคนิคดีๆนะครับไปใช้ดูแลตัวเองด้วยสำหรับอาทิตย์หน้าจะพบกับใครนั้นต้องติดตามนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ